สวัสดีค่ะพี่น้อง มีน้องหรือพี่คนหนึ่งบ่รู้ล่ะ ถามมาว่า ปลูกผักจั่งใด บ่มีโตทาก บ่มีหอยทากมากินผักเจ้าบ่ ผักเจ้าคืองามแท้ว่าซั่น มาเบิ่งซอยกันค่ะ บัดนี้พี่น้องค่ะ กวางตุ้งข่อย แปลงนี้ ข่อยปลูกกวางตุ้ง ข่อยว่าข่อยปลูกไว้สำหรับอันนี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ ค่ะพี่น้อง สองโต สามโตอยู่นำกัน มันกินคักๆ เอา มันกินคักๆ กูมาสูนแท้นอ กวางตุ้งแปลงนี้ก็ปลูกให้มันกินล่ะค่ะ เนาะ สรุปแล้ว กูบ่ได้แดก มันแดกก่อน <laughs> มาบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยมาสูนหลายแท้บัดทีเนี่ยนะคะ เจ้ามาเบิ่ง เจ้าเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งคักๆ ดูพี่น้องค่ะ เบิ่งคักๆ มันมาโพดมาโพแท้ กูมาสูนแท้ มา กูสิคีบมันคักๆ มื้อนี้ล่ะ อันนี้เป็นน้ำเกลือข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิคีบมันเนี่ย ข่อยสิคีบมันคักๆ เนี่ย เบิ่ง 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 คีบได้บ่เนี่ย ข่อยมาสูนแท้นอ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู มาโพดมาโพแท้ หากินเมือง บ่ได้ปลูกมาให้สูกิน สูก็มาโพดมาโพเนาะ ฝนตกนี่บ่ได้เลยเด้พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย มึงดู พ่ออีแม่ ข่อยย้าน กะพ้องกัน ทีแรกกะกะว่าสิปล่อยมันกินล่ะ ข่อยย้านมันบ่กินแต่หม่องนี้ ข่อยย้านมันลามไปหม่องอื่น มันก็สิลามไปทิศทั่วแดนน่ะ ประมาณน่ะ กินบ่เป็นเนี่ย ซุมห่าเนี่ย ห่าตำมันเนี่ย โพดกะโพดกะโพ ดูพี่น้อง เพีย กินคักกินแน่ เอา เอามา เอามา โอ้ย มาจ่งไว้กูเลย หากินสัว ดู ดู ตายซะ สูน โอ้ย มันสิลามไปกินอิหยังข่อยเนี่ย เอานะพี่น้องเนาะ ไปจับมันโยนลงน้ำเกลือเบิดแหละ สมน้ำหนางบ่